สวัสดีค่ะ ครูบุ๋มนะคะ สอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะ ไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่ คืออะไร เรามาทำความรู้จักพร้อมๆกันค่ะ ไตรยางศ์ก็คือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวออกเป็น3หมู่ เรียกว่าอักษรสามหมู่นั่นเองค่ะ อักษรสามหมู่ประกอบไปด้วยอักษรสูง มีพยัญชนะไทยทั้งหมด 11 ตัว อักษรกลางมีพยัญชนะไทยทั้งหมด 9 ตัว อักษรต่ำมีพยัญชนะไทยทั้งหมด 24 ตัว แบ่งได้ 2 กลุ่มคือ อักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่ วันนี้เราจะมารู้จักอักษรสูงกันนะคะ อักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัว ได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ฐอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอเสือ สอฤๅษี ศอศาลา หอหีบ วิธีการจำอักษรสูง
ครูบุ๋มจะมาสอนวิธีท่องจำอักษรสูงกันนะคะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน อีกหนึ่งรอบนะคะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน มาดูคำว่าผีค่ะ ผีนะคะมาจากพยัญชนะผอผึ้ง ฝาก มาจากพยัญชนะฝอฝา ถุง มาจากพยัญชนะถอถุง และถอฐาน ข้าว มาจากพยัญชนะขอไข่และขอขวด สาร มาจากพยัญชนะสอเสือ สอศาลา และสอฤๅษี ให้ มาจากพยัญชนะหอหีบ ส่วนคำสุดท้ายคำว่าฉัน มาจากพยัญชนะชอชิง เห็นไหมคะ ง่ายๆเองนะคะ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบนะคะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ถ้าเด็กๆจำได้แล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ